ฟังกันเอง จดจำกันเอง ไม่ใช่หน้าที่วิทยากรวิทยากรแจกเงินอย่างเดียวพร้อมแล้วให้พูดชื่อประเทศที่มีสระเอีย อินเดีย ออสเตรเลีย ลิเบีย ไนจีเรีย จอร์เจีย รัสเซีย ออสเตรีย โคลัมเบีย เอธิโอเปีย มาเลเซีย โรมาเนีย บัลแกเรีย อินโดนีเซีย มองโกเลีย มาเลเรีย มาเลเรียนี่เชื้อโรคอะไรอ๋อมาเลเซีย คามิเนีย ซีเรีย ซาอุดิอาระเบีย ซ้ำแล้วครับเขาบอกซ้ำครับ อาร์เมเนีย อ่ะ ซาอุดิอาระเบีย โคเรีย โคลัมเบีย สามสามกลุ่มนี้ กลุ่มมันจะแพ้อ่ะสองพันบาทกลุ่มนี้นั่งดูเพื่อนเล่นครับ ต่อไปครับสามพันบาทนะครับ ให้ ต่อไปนะครับ ให้บอกชื่อชนิดของปลา ปลาแรกปลาหมอปลานิล ปลาดุก ปลาช่อน ปลาสวาย ปลาชะโด ปลาทู ปลาเข็ง ปลาซิว ปลาแซลมอน ปลาข้อ ปลาโลมา
ปลาบูปลาบู
ปลาหมึก
ปลาบู
ปลาบึก ปลา ปลากระตัก ปลาบู เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวปลากระป๋อง
ปลากระดิ่ง ปลากระป๋อง
ผมเคยผมเคย ปลาท่องโก ปลากระป๋องนี่ไม่ใช่นะสามพันกับปลากระป๋องนะ แถมซอส ในซอสปลาสลีด้วยนะเหลือสองกลุ่มเหลือสองกลุ่มเหลือสองกลุ่มครับ พร้อมนะครับสองกลุ่มนะครับง่ายๆเลยง่ายๆเลยครับ กลุ่มที่แพ้ได้สี่พัน กลุ่มที่ชนะได้ห้าพัน ให้บอก ให้บอกสิ่งของที่อยู่ในห้องครัว ตะหลิว หม้อ กระทะ มีดจานช้อน ส้อม มันอยู่บ้านเดียวกันเลยตะเกียบ เขียง ถ้วย หม้อนึ่ง ทัพพี ซิงค์ล้างจาน เตาแก๊ส น้ำยาล้างจาน ก๊อกน้ำเขียง เขียงครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นผมนะผมตอบทุกอย่างหมอนก็อยู่ในห้องครัว เออ